ก็ดูพูดให้แบบมันดูสวยงามนะฮะชอบเสียงเพลง
โอ้โอ้โอ้แฟนคลับกูเด็กเยอะนะโอ้
โอเคโอเค
นี่จริงแม่น้ำโขงแล้วก็ว่ายปกติว่ายอยู่แม่น้ำโขง
ปกติผมว่ายอยู่นู่นแม่น้ำไนล์ครับว่ายกับจระเข้
โอ้ มึงเข้าอเมซอนไปเลยอย่างนั้นนะ
พร้อมใช่ปะงั้นมึงพร้อม <laughs> มึงพูดอะไรพูดไม่รู้เรื่อง
โอ้โอ้ เฮ้ยโอ้โหโอหายไปไหนวะเนี่ย
ฮัลโหล สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่โอนิซัง Channel นะครับ ก็กลับมาเจออีกแล้วนะครับ วันนี้เนี่ยเรามาถ่าย vlog กันข้างนอก ให้ถ่ายว่านี่ที่ไหน เห็นข้างหลังว่าได้ยินเสียงเปล่า ได้ยินเสียงน้ำเปล่าทุกคน แน่นอนนะครับ เรามาถ่ายกันที่สระน้ำ แต่ว่าไม่ใช่สระน้ำทั่วไปแบบเหมือนอยู่ในหมู่บ้านทั่วไปนะทุกคน ก็คือเรามาที่ Sea Mastermind ก็เป็นสถานที่เรียนดำน้ำนะครับ แล้วก็เป็นเรียนสกูบ้าฟรีไดฟ์นะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราไม่ได้มาเรียน 2 อันนี้นะครับ เป็นสิ่งที่ผมเพิ่งได้ยินเมื่อไม่นานมานี้เลย นั่นก็คือการเรียน skin dive งงปะทุกคนเพิ่งได้ยินเหมือนผมใช่ปะวันนี้เราจะมาเรียน skin dive กัน แต่ว่าวันนี้เรามีแขกพิเศษมาด้วยนะครับ ก็คือเพื่อนผมคนนี้เนี่ยเขาเป็นดาราจากวาบิซาบินะครับ ดังมากนะครับ ยอด follow ตั้งแบบ 1.4 ล้าน คิดดูทุกคนเยอะเปล่า เดี๋ยวเราไปเจอกันดีกว่านะครับ ไป แท้แด
กูจะหวัดดีมึงอะแท้แดง
มึงไม่ แท้แดไอ้เหี้ยไม่นัดกันก่อน
จริงสวัสดีครับบุญนพนักกันทชัยครับผมก็วันนี้เห็นไอโอมันไลน์มาบอกว่าให้มาเรียนดำน้ำด้วยกันหน่อยใช่ก็ตอนแรกกะจะเรียนแบบสกูบ้าป้าที่แบบใช้ถังพอดีหูแก้วหูเคยทะลุถ้าเกิดดำลงไปน่าจะลอยขึ้นมาเลยก็ไม่เอาดีกว่า
ใช่ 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 ก็ใช่ครับ ก็เลยจะเปลี่ยนมาเป็น freedive ทุกคน
ใช
แต่ว่าทีเนี้ยคือประเด็นคือเวลามันไม่ได้
่
เพราะว่าไอ้บักเนี่ย มันให้คิวผมวันที่ 24 แต่มันเสือกไปรับงานตอนเช้า แล้วคือ
มันมีงานเข้ามาพอดีอะโอ
ไอ้กูจะไปว่าอะไรมึงได้ไอ้บุญคือแบบมึงมาช่วยกูกูดีใจแล้วเว้ย
เอ้ยได้อยู่แล้วเผื่อน
โอเค เดี๋ยวเข้าไปข้างในกันเลยตรงนี้มันร้อน
ได้งั้นเดี๋ยวไปดูข้างในครับผม
สวัสดีคร
สวัสดีครั
บ สวัสัดีครับพี่พังครับ
บสวัสดีครับ
พี่พังใช่ไหมครับเดี๋ยว
ใช่ครับ
พี่พังแนะนำตัวกับผู้ชมก่อนดีกว่าครับ
โอเคได้เลยครับ สวัสดีครับครูพังนะครับ นาย Skin Dive Instructor ครับผม
วันนี้เนี่ยคือผมมันจะมาเรียน skin dive พี่พัง
ได้เลย
มันต้องทำยังไงบ้างอะครับการเรียน
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เราเข้าสู่บทเรียนกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเชิญนั่งได้เลยคร
ได้ครับ
โอเคครับ
โอั
บ
ผม
เคครับ
ก่อนลงสระจริงนะครับ เราจะต้องมาเรียนรู้ทฤษฎีก่อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็น safety หรือว่าอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วก็อันตรายต่างๆที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในการลงทะเลจริงนะครับ ก็จะมีพี่ที่เป็นครูเนี่ยเขามาสอนเรานะครับ ในหัวข้อต่างๆนะครับ อันนี้ก็หลังจากเรียนเสร็จนะครับ ก็จะต้องมาเซ็น
ใช
พินัยกรรมนะครับเผื่อแบบว่าเกิดตรงเกิดตายขึ้นมานะ
่ จริงดำน้ำเสร็จตุย ลอยขึ้นมาอืดเนี่ยไม่ใช่ฮะคือเซ็นรับรองไว้ว่าถ้าเกิดแบบเกิดอุบัติเหตุอะไรอย่างเงี้ยเขาจะแบบไม่รับผิดชอบเพราะมันเกิดขึ้นจากตัวเราเอง
อืม อืม
ซึ่งเอาจริงๆมันไม่เกิดอยู่แล้วเพราะเรียนกับครูครับผมแล้วก็ถ้าสระน้ำมันก็แค่นี้แหละมันไม่ได้แบบลึกหรือมีแบบมีอะไรที่แบบน่ากลัวใต้น้ำอะไรอยู่แล้ว
ใช่ครับ อันนี้ถามจริงมึงเคยเรียนแบบพวกดำน้ำอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่เคยแบบดำเองเลยอ่ะก็แบบไปเที่ยวสมุยไปภูเก็ตเงี้ยไปเสม็ดเงี้ยก็จะแบบเขาก็จะมีทริปนั่นแหละก็เลยลงไปดำปกติมันก็แบบ
อืม เออปกติใช่
ไม่ได้ ก็ไม่ได้ดำลึกขนาดนั้นก็แบบแค่เนี้ย2-3 เมตรก็ขึ้นละแต่อันนี้ก็คือลงลึกหน่อยใช่เพราะแบบอันนี้ที่ต้องระวังไว้เพราะมันไม่มีชูชีพ
อ่า ใช่คุยกับเพื่อนหน่อยดีกว่าว่าช่วงนี้คือเพื่อนแบบ ห่างหายไปเลย นะครับเพราะว่าก็เริ่มมีชื่อเสียงนะครับแล้วตอนนี้แบบมีผลงานอะไรบ้างวะ
<laughs> ใช่ ตอนนี้ก็มีSeven Project ของทางวาบิซาบิของสตูกูเองใช่ก็คือแบบทำโปรเจกต์แบบจะเป็น7เรื่อง7เพลงขึ้นมา
ของ อืม
จะมีโปรเจกต์ใหญ่ซีรีส์เชือกป่านที่เล่นกับเปรมมันจะเป็น ซีรีส์เดียวกับด้ายแดงแต่มันแค่คนละ part กัน
อืม
แต่เราเพื่อนโอล่ะ
ตอนนี้กูเงียบเลย
เฮ้ยไม่จริง
ก็แบบเอ้ยรอแบบเกาะเพื่อนดังว่ะ
เฮ้ย ก็อะไรเพื่อนโอดังอยู่แล้วบอกเลยว่าทำงานไปไม่ได้ใช้ตังค์หรอกตายก่อนเหนื่อย <laughs>
เออ ได้ข่าวว่าจะเปิดร้านอะไรเปิดร้านผับ
อ๋อใช่เปิดร้านตอนเช้าเป็นคาเฟ่ครับผมตอนคืนเป็นผับก็อย่างที่รู้กันก็ชอบอะไรก็อย่าเปิดอย่างนั้นนะฮะก็ผมชื่นชอบในเสียงเพลงครับผม
อ่า ก็ดูพูดให้แบบมันดูสวยงามนะฮะชอบเสียงเพลงก็เลยเปิดผับแต่จริงๆมันชอบกินเหล้าทุกคนเห็นไหมอย่างเงี้ยนะมันไม่ได้เป็นอย่างงี้
<laughs> โอ้โอ้โอ้แฟนคลับกูเด็กเยอะนะโอ
โอเคโอเคเอ้ยมันผม
เซนเซอร์นะฮะตู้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 
ล้อเล่น จริงบุญมันแบบเป็นคนดีมากทุกคน
เอ้ยผมเป็นคนดีอยู่แล้ว
<laughs> ดีอะไร
ไม่จริงเลยอ่ะ
เขาดูออกแล้ว
เขาดูออกแหละก็เราไปเปลี่ยนเสื้อผ้าดีกว่าไหมโอก่อนที่แฟนคลับกูจะหายไปเรื่อยๆจากการทำคลิปกับมึงเนี่ย
โอเคโอเค โอ้พูดซะกูรู้สึกแย่ โอเคไปเปลี่ยนชุดกันครับ
นะครับงั้นเดี๋ยวไปทำเปลี่ยนชุดกัน
ได้ ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วนะครับ
ใช่ครับผมก็ตอนนี้เราเปลี่ยนชุดกันหมดแล้วนะแล้วก็ของมึงก็เหมือนแบบจะมาวิ่งจ็อกกิ้งอ่ะ
โอ้โหเหี้ยแต่ละเปลี่ยนเลย
อยากให้แพนไปที่เท้ามากมึงใส่รองเท้ามาทำไม
เฮ้ยมึงพูดอย่างงี้ไม่ได้ก็มึงสูงไงบุญ
อ๋อ ของบุญก็จะเป็น bodysuit เนาะใช่ก็จะดูตัวแห้งๆนิดนึงเพราะมันแบบรัด
ครับก็
slim แล้วจะมีกล้ามเนื้อซ่อนอยู่ภายในฮะ
ใช่ครับ ก็ทำเพื่อทุกคนเลยครับ EP นี้ก็ดูบุญนะครับดูให้เต็มตา
ดูอะไรมีอะไรให้ดูไม่มีอะไรให้ดูเลยกล้ามก็ไม่มีเนี่ย
ก็เล็กๆทั้งตัวนะครับผมไม่ใช่นะฮะก็เดี๋ยวเราเปลี่ยนชุดกันเสร็จแล้วเราก็เตรียมลงสระเลยนะครับเดี๋ยวเราไปลงสระเลยดีกว่า
ใช่ ไป
เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็อยู่ข้างสระเรียบร้อยเตรียมลงนะครับ ก็เดี๋ยวมาถามครูพี่พังกันดีกว่าว่า ขั้นตอนการเตรียมลงสระเนี่ยต้องทำยังไงบ้างครับ
โอเค skin dive นะครับ ขั้นแรกที่เราจะเรียนกันในภาคสระเลยก็คือตั้งแต่เรื่องของอุปกรณ์นะครับเราจะมาเรียนการใส่กันตั้งแต่อุปกรณ์เลยว่าใส่ยังไงนะครับ
ครับผม
โอเคอย่างแรกเลย
ได้ครับ
เตรียม mask snorkel ของตัวเองขึ้นมาครับ
เมื่อกี้คือรู้สึกประหม่านิดนึงเพราะว่าจะต้องดำลงไปไงเราไม่เคยดำแบบ ใช้ไอเนี่ยลงไปด้วยปกติถ้าดำก็คือเอาหน้ากากลงไปอย่างเดียว
ตอนแรกคิดว่ามันจะปวดหูมากกว่านี้เพราะแบบเป็นคนที่แก้วหูเคยทะลุมาแต่พอแบบเคลียร์หูอะไรเรียบร้อยแล้วรู้สึกว่าโอเคเลยดำได้แต่แค่แบบยังไม่ถูก step คือเหมือนครูเขาบอกว่ามันต้องห้ามหลาย step ให้แบบลงไปแล้วค่อยตีขาอะไรอย่างนี้ ครับผมก็ต้องกี้เราลองสองแบบฝึกหัดที่ครูให้ลองแล้วก็คือว่ายผิวน้ำแล้วก็ลงด้าดำลงไป
ดำลงไปใช่แบบ duck dive นะครับ
ใช่ครับผมก็โอก็ทำสถิติไว้ดีๆเนาะก็สองลมเนาะ
ใช่
พอดีลมเดียวอะ
คือจริงๆแล้วมันต้องการขิงผมนะทุกคน <laughs> ผมที่สองลมเพราะว่าไม่ได้ผมทำลมเดียวไม่ได้นะแต่แบบผมแค่แบบลองขึ้นมาดูเพื่อที่แบบตามแบบฝึกหัดเขา
อ๋อ
ใช่
นี่จริงแม่น้ำโขงแล้วก็ว่ายปกติว่ายอยู่แม่น้ำโขง แข่งกับเรืออย่างยาวอ่ะ
ปกติ คือปกติผมว่ายอยู่นู่นแม่น้ำไนล์ครับว่ายแข่งว่ายกับจระเข้
โอ้ มึงเข้าอเมซอนไปเลยอย่างนั้นนะ
แล้ววันนี้นะครับเราก็ได้เรียนรู้ขั้นตอนในการเรียน skin dive ทั้งหมดแล้วนะครับก็
อ่าฮะ
เดี๋ยวมาถึงขั้นตอนที่รอคอยนะครับนั่นก็คือแต่ครูไม่ได้รอคอยแล้วผมรอคอยเองนั่นก็คือการแข่ง
ใช่ก็เรียกว่าเอาบทเรียนทั้งหมดที่เรียนมาในวันนี้มาแข่งกันครับผมใช่ก็รอดูกัน
จะดูว่าไอ้บุญกับผมเนี่ย ใครจะทำได้ดีกว่ากันนะครับก็จะเริ่มตั้งแต่การแบบลงน้ำแล้วก็ใส่อุปกรณ์แล้วก็ว่ายไปกลับ
อ่า
มึงพร้อมเปล่า พร้อมใช่ปะงั้นมึงพร้อม <laughs> มึงพูดอะไรพูด โอเคพร้อมนะ อ๋อหนึ่ง สอง สาม
โอ้โห เฮ้ยโอ้โหโอหายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ย โอ้แย่ว่ะ
ไอ้บุญทำไมไม่โดดวะ
อะไร
ทำไมไม่โดดอ่ะ
โอ้ยโอ้
เฮ้ยทุกคนไอ้บุญขี้โกง
นี่มึงรู้ยังกูกลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้านมากลับมาอีกรอบแล้วเนี่ย
เกินไปมึงก็เกินไป
ก็ วันนี้ เอาโอปิดหน่อยดิ
เป็นไงปอดไม่ค่อยแข็งแรงแล้วเรา
เฮ้ยแข็งแรงอยู่ปอดสุขภาพดีเป็นคนสุขภาพดี
ไปเดี๋ยวเราเปลี่ยนเสื้อกันเลยเปลี่ยนชุด
เจอกัน
อ่ะก็เราก็เรียนเป็นไงบ้างวันนี้บุญ
ดีดีก็ได้ความรู้มาเยอะคือปกติเวลาไปเที่ยวเราก็จะแบบดำมัวๆซั่วๆเราไม่ได้แบบรู้เทคนิคอะไรการหายใจการดำลงน้ำอะไรขนาดนี้
จริง จริง ไอ้เหี้ยปกติคือไปดำเล่นเองไปเที่ยวเองไงลุกขึ้นมาจากน้ำทีหายใจหอบเป็นหมาเลย
จริงแบบอย่างเงี้ยอันนี้คือเขาสอนวิธีหายใจไงใช่ก็
ใช่ก็เลยแบบ
มันช่วยเราได้เยอะเอาจริงๆควรเรียนไว้ก่อนที่จะลงไปดำจริงๆเพื่อแบบเพื่อความปลอดภัย
ถูก ใช่ครับ
ใช่
ก็สำหรับใครที่จะมาเรียนนะครับก็มาเรียนที่นี่ได้นะครับที่ผมเรียนนี่ก็คือ Sea Mastermind ครับผมอยู่ตรงปากเกร็ดครับผมมี2สาขานะครับก็จะมีปากเกร็ดแล้วก็ RCA อีกสาขาหนึ่งนะครับ
ถูกต้องครับผมแล้วก็มีอีกสาขาหนึ่งคือ Boxy Warp and Cafe and Friend นะครับผมซึ่งเป็น
เอาขายของตัวเองนะอย่าเก่งเอาใหม่ขายเอาใหม่1
<laughs> จริง
2 3
ครับผมก็คือ ฝากร้าน Warp Cafe and Friend ด้วยครับอยู่RCA เหมือนกันครับผมก็ใกล้ๆร้านเขาเลยครับผมก็
ใช่ครับ
มาอุดหนุนร้านเขาแล้วก็มาต่อร้านผมได้นะครับผม
ครับผม
ได้ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยครับผมถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะครับผมใครเป็นเจ้าของช่องกันแน่วันนี้กูอยากรู้มากเลยเนี่ย
<laughs> ไม่คือเขาไม่ดูกูไงเขาดูมึงก็ให้มึงฝากไอ้เนี่ย
บอกไว้ก่อนดีกว่าถ้าเกิดครบ10,000 Subscribe เดี๋ยวเราจะมี EP พิเศษก็คือบุญจะไปไหนกับโอก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแบบไปเที่ยวไปนู่นไปนี่หรือไม่ก็แบบเอาวิชาที่เราเรียนมาเนี่ยไปใช้กับสถานที่จริงใช่
มึงพูดแล้วนะพูดแล้วนะ
กูพูดอะไรออกไป
มึงพูดแล้วทุกคนเป็นพยานมันพูดแล้ว10,000 subscribe ถ้าถึงมันจะมาอีกนะครับทุกคน
กูพูดอะไรออกไป
ช่วยๆกัน
อันนี้ตอนกูยังไม่ได้ถามบริษัทกูเลยเนี่ยว่ายังไงเนี่ย
<laughs> พูดแล้ววันนี้เดี๋ยวขอปิดคลิปแค่นี้นะครับ
เจอกันนะ
เจอกันครับ